เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกังวลนะพี่เจเขากับอาจารย์เจเขาอยากจะให้พวกเรารู้เยอะๆเดี๋ยวเห็นนี้เห็นนั่งตาโต ผมฟังยังนั่งตาลอยเลย นะไม่เป็นไรนะพี่เจขอบคุณพี่เจด้วยนะพี่เจเขาพยายามให้พวกเราปรบมือให้พี่เจหน่อยนะ และเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ไปอยู่กับพวกเราทั้งตลอดนะเพราะเดี๋ยวผมจะมีไปวิ่งไปประชุมอีกนะ แต่ก็ขอบคุณพวกเรานะขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะต่อ
โอ้โห
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะนะครับ จบไปหนึ่งนะจบไปหนึ่งนะอาจจะเข้มข้นหน่อยนึง แต่ว่า เอกสารทั้งหมด ผมก็จะถ่ายนะพอสอนปุ๊บจะดาวน์โหลดไปกลุ่มไลน์เลยกลุ่มไลน์ Open Chat เลยแต่ว่าเรามีอยู่ 80 คน คนเข้าไลน์ 56 คนใครอยากได้เอกสารไปในนั้นเลยนะครับทีนี้ประโยชน์ของไลน์เนี่ยนอกจากได้เอกสารแล้ว เรามาเจอกันได้แลกนามบัตรแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันใครมีอะไร ถามได้พี่เจสอนแล้วไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวพี่เจสอนใหม่ได้หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะครับเดี๋ยวถามไปถามมาได้ผมยังแต่รุ่นปีแล้วอยู่ยังคุยกันอยู่ใครมีอะไรส่งมาคนหนึ่งนะครับ ท่านต่อไปเอาเข้าเรื่องเรื่อยๆนะเพราะพี่เข้าใจแล้วว่าโลกร้อนจะมาละเราต้องเตรียมตัวยังไงมีตัวอย่างอะไรนะเอาเข้าประเด็นเลย
โอ้โห
แล้วก็ขออนุญาตว่าไม่อยากจะถ่ายเยอะมากนะครับเรามีเบรกนะเราจะรันถึงเที่ยงเลยที่ท่านอยากทานกาแฟออกไปทานได้เลยนะครับเชิญทางนี้เลยครับครับ
อ้าวว่าประธานอยู่นี่เหรอ โอ้โห คุมหลังห้องเลย
ครับเชิญอาจารย์